ไฟล์ Caption ที่เราสร้างด้วยโปรแกรม Audacity เวลาที่เรานำเข้าใน Camtasia นะครับ ข้อความจะอ่านไม่ออกปัญหานี้เกิดจาก encoding นะครับ encoding ที่ Audacity สร้างมาเนี่ยจะเป็น UTF-8 ในการแก้ปัญหานะครับเราจะต้องเปลี่ยน encoding วิธีการเปลี่ยนนะครับให้เราลบ Caption ออกก่อน จากนั้นไปเปิดไฟล์ Caption หรือว่าไฟล์ .srt ที่เราส่งออกมาจาก Audacity นะครับ เปิดด้วย Notepad จากนั้นให้สังเกตว่า encoding เนี่ยมันเป็น UTF-8 วิธีการนะครับให้เราคลิกไปที่ไฟล์แล้วก็เลือกไปที่ Save As จากนั้นก็ตั้งชื่อไปนะครับ แล้วก็ในส่วน Save as Type นะครับให้เลือกเป็น All File Encoding เลือกเป็น UTF-8 with BOM นะครับ แล้วก็คลิก Save จากนั้นไปนำเข้าใหม่นะครับ คลิก Open ครับ ตัวหนังสือก็สามารถจะอ่านได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการทำ SSD ให้สามารถบูตเครื่องได้ เมื่อบูตเครื่องแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้ง Windows และติดตั้ง Windows ลงบน SSD นั้นได้เลยนะครับ
ครับเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่เราสร้าง Caption ด้วยโปรแกรม Audacity ส่งออกมานะครับ แล้วก็เกิดปัญหาแบบนี้เราก็แก้ปัญหาโดยการปรับให้ encoding เป็น UTF-8 with BOM นะครับ